สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะอ่าก่อนไปชมของวันที่ สิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนกันก่อนนะคะ พี่น้องค่ะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะอ่ามาดูพิเศษบนนะคะ พิเศษบนออก สี่สี่ เนาะพี่น้องเนาะ สี่สี่ น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะพี่น้องค่ะ อ่าส่วนล่างส่วนล่างมี สี่เจ็ด น้องหวึงก็มี เจ็ดสี่สี่เจ็ด นะคะ น้องหวึงก็ให้ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องค่ะอ่าในตารางกำลังวันก็มี เจ็ด นะคะ แล้วก็อ่าเด่นที่ เจ็ด นะคะ พี่น้องค่ะ เด่นที่ เจ็ด อันนี้ก็เข้านะคะ เข้าล่างนะคะ พี่น้องค่ะ ส่วนน้อยปกติบน น้อยปกติบนหลุดนะคะ ไม่เข้าค่ะพี่น้องค่ะ ตารางกำลังวันมีนะคะ มี แปด นะคะ พี่น้องค่ะ ส่วนล่างนะคะ ส่วนล่าง หนึ่งสอง น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องคะหลุดค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะหวยก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะอ่าส่วน วี ไอ พี บน สี่หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์หก น้องหวึงก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องค่ะ ตารางกำลังวันมี หก นะคะอ่าฮานอยสูตรมัดรวมก็จะเข้าพิเศษ พิเศษล่างนะคะ พี่น้องค่ะ พิเศษล่างนะคะอ่าเข้าคู่เดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ สิบแปด นะคะ พี่น้องคะตามต่อกันของวันที่ สิบแปด เนาะอ่า สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะฮานอย สูตรมัดรวม มัดรวมสามนอยเลยนะคะมาดูเด่นของน้องหวึงนะคะ พี่น้องอ่าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พี่น้องคะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะเห็นบ่คะพี่น้องเห็นบ่น้องหวึงก็จะให้เด่นศูนย์กับเจ็ด ใครชอบวิ่งรูดก็เจ็ดนะคะ วิ่งรูดฟันที่เจ็ดนะคะอ่าศูนย์ก็จะมีศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ พี่น้องค่ะอ่ามาดูเจ็ดกันนะคะ ไม่รู้จะมาหรือไม่มาเนาะพี่น้องเนาะก็ทำไปตามสูตรนะคะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะพี่น้องค่ะอ่ามีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะคะพี่น้องอ่า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่า ส่วนตารางกำลังวันนะคะพี่น้อง ตารางกำลังวันกำลังวัน โอ้ยเบาไปว่ามาลิ้นกับพันกันพี่น้อง อ่า มีศูนย์แล้วก็มีเจ็ดนะคะ มีแปด อ่ะ มีหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ อ่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหวึงทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนรวยๆเฮงๆกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ